รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับบริษัทเอทไดเมนชั่นจำกัด สนับสนุนโดยโอวัลติน
ชอบแต่เขาไม่ชอบแดดแต่ก็ดำอ่ะ
โอ้ตายแล้วไอ้เรื่องไอ้เรื่องดำนี่แก้ไม่ได้
แล้วทำไมเนี่ย แล้วทำไมต้องให้เรายืนตากแดดในตอนยืนในร่มอ่ะ
ก็เดี๋ยวมิกดำเพื่อนหนูมิกสลับที่ได้หมดแหละจ้า
เราควรจะยืนอย่างนี้ตั้งแต่แรกนะ
อันไหนไหนไหนโอบสิโอ้โห
มาสวีทอะไรกันตรงนี้ค่ะ
อุ้ย
วาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแยมครับสวัสดีครับ
โอ้นี่แขกรับเชิญของเราวันนี้
ครับผม
น้องแยมนั่นเองนะคะอุ้ยสวัสดีคุณผู้ชมก่อนเนาะ
อืม
อ๋อสวัสดีค่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับส
สวัสดีค่ะ
ะ
วัสดีครับนี่ถึงขั้นน้องแยม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแก๊งรักเด็กนะคะ
ถูกต้องเข้าใจว่าพี่ลืมน้องแยมใช่ไหม
ใช่
พี่ไม่เคยลืมนี่คุณแม่เลี้ยงน้องแยมยังไง
เลย เออ
เวลาคุณแม่บ่นส่วนใหญ่จะมีปฏิกิริยายังไงนี่
แล้ววันนี้คุณแม่อยู่ไหม
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
คุณพ่อก็อยู่ใช่ไหมคะ
อยู่หมดเลยค่ะ
เราจะได้คุยกัน
ดีมาก
แยม มทิราตันติประสุทธิ์สาวน้อยดาวรุ่งมาแรงจากบทบาทนางเอกละครไฟรักเพลิงแค้น ก่อนหน้านี้ค่ะ แยมอาศัยอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย จากนั้นแยมก็กลับมาศึกษาต่อที่โรงเรียนนานาชาติกีรพัฒน์ตอนอายุ สิบสาม ปี และล่าสุดค่ะ เธอสอบติดมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สมดังความตั้งใจ งานนี้เรียกว่าดีใจกันทั้งครอบครัวเลยทีเดียวค่ะ ทั้งสวยทั้งเก่งแบบนี้สมแล้วค่ะที่คุณแม่ต้องหวงเอามากๆ
บ้านนี้อยู่กับใครครับ
อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
เราเห็นน้องแยมเนี่ยจากละคร
ใช่
ตอนนี้เล่นกันมากี่เรื่องแล้ว
เรื่องอันนี้เรื่องที่สามแล้วค่ะ
เรื่องที่สามเรื่องอะไรคะเรื่องนี้
อ่าหัวใจปัตตภีค่ะ
บูเลยเรื่องนี้บูครับผม
เป็นบู
ทำงานก็เยอะ
ทำงานเยอะ
เรียนด้วยนะ
ปีหนึ่งปีหนึ่ง freshman เลยค่ะ
ฟิชโอ้เฟชชี่เลย
freshie freshie
เพิ่งเอ็นติดจ้
เอ็
ใช
า
นติดที่ไหนครับ
่ ที่ธรรมศาสตร์ค่ะ
นี่ไงโอ้โห
สุดยอด
คณะอะไรครับ
กว่าจะติดนี่แบบ
ประสาท
ศิลปะศิลปศาสตร์
ศิลปศาสตร์อืม
นี่ก็ทำงานด้วยรับผิดชอบเยอะเพราะว่าจริงๆเล่นละครเหนื่อยนะเหนื่อยนะ
ใช่แม่ช่วยค่ะเรื่องเรื่องเรียนนี่แม่ช่วยแบบว่าหาข้อมูลนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเวลาว่างก็จะไปเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาว่ากันว่า
อะไร ก็ต้องดูสิสวยขนาดนี้ แม่ดุมากเลยเหรอ
ใช่ก็ก็ดุ
บ่นกระดุเหมือนกัน
หืม
เหมือนบ่นแล้วก็ดุทั้งทั้งพร้อมกันด้วย
ดุด้วย แต่ว่าคุณพ่อใจดี
อ๋อเหรอคุณพ่อใจดี
ใจดี อืมแต่ถ้าด่าทีนี่คือหนูแบบหงอยเลย
อ๋อแน่นอนแน่นอนนี่คือลูกของผู้ชาย
อ่านี่ไงธรรมชาติ พ่อเราก็เป็นแม่จะดุบ่นบ่นบ่นถึงเวลา
นานๆนานๆที่พ่อดุไง
พ่อพูดแล้วจะจ่อยด้วยนะพ่อเราพ่อพูด
ใช่
เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยมากเลยครับคุณผู้ชมสองคนนี้ผมก็งง
เขาเขาหมด
โอ้แต่กันดีดีอ๋อเข้าใจแล้วแม่ดุเหมือนกัน
ก็รู้สึกแม่แม่เหมือนเรา เหมือนเขาเลยอ่ะ
เรามีกิฟต์เซตจากโอนตินมอบให้ด้วยครับผ
ขอบคุณค่ะ
เ
ม
เย่
ช่วงหน้ามาเจอคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มาล้วงลึกวิธีเลี้ยงของคุณพ่อคุณแม่กันนะคะว่าดื้อหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
อืม
สนับสนุนโดยฟูจิโกะ
โอ้ยนี่เขามีรูปด้วยนะ
อุ้ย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 แอนแน่นี่รูปใคร
รูปยามเด็กโอ้ยรูปนี้น่ารักมาก น่ารักอ่ะนี่เลยว่ายน้ำแน่เลยอ่ะ
ใช่
เล่นกีฬา
ไม่ไม่ ที่นู้นเขาแบบแสงแดดแบบแรงใช่แล้ว
อ๋อแดดเขาแรง
อืม
น่ารัก
ไม่ค่อยมีที่ร่มอะค่ะ
นี่ไงเห็นไหม
ทุกคนชอบรูปนี้มากเลยอะ
เด็กดำนะโตมาแล้วจะหน้าตาดีค่ะคุณผู้ชมคะ
มุมโชว์ภาพตรงนี้นะคะ เป็นภาพครอบครัวตั้งแต่น้องแยมอยู่ต่างประเทศ มีแววสวยตั้งแต่เด็กเลยนะคะเนี่ย
เมื่อกี้นี้เราแอบเกริ่นเอาไว้ข้างล่าง
อือฮึ
บอกว่าคุณแม่ดุ
บ่นเยอะแล้วก็ดุอะไม่รู้อะ
อย่างเช่นเรื่องอะไรมั่งที่แม่จะแบบตื่นมาแล้วต้องโดนเลยเรื่องแรก
วันไหนที่ไปโรงเรียนอะไรเงี้ยก็จะตื่นแล้วก็จะไปอาบน้ำก็จะไม่เก็บที่นอนอะไรเงี้ยขี้เกียจขี้เกียจเก็บแม่ก็จะเหมือนเข้ามาดุเลยอะไรเงี้ยทำไมไม่เก็บที่นอน
อืม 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 เออเออคุณแม่ก็ยังไปรับไปส่งที่ทำงานอยู่
อะไรเงี้ย ใช่ค่ะ ทำงานแล้วก็ที่เรียนทุกอย่าง
ไปเฝ้า
ใช่ค่ะ
คอยดูแลทุกอย่าง
บางวันแม่ปล่อยก็ให้หนูกลับกับเพื่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ แล้วแม่แม่อนุญาตให้เราไปแบบทานอาหารกับเพื่อนตอนเย็นแล้วยังไปดูหนังกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ไหม
อนุญาตค่ะอืมแม่ยังอนุอนุญาตอยู่
ให้ไป โอเคนะ
อืมแต่ว่า
แต่ว่าคุณแม่ก็ยังไปรับ
ใช่ใช่
นี่นะครับคุณผู้ชมครับคือคนที่เข้าใจหัวอกเดียวกันเขาพูดกันมันจะไปกันเป็นปี่เป็นขลุ่ยมาก
เอางี้ดีกว่าคือทุกวันนี้ถ้าพี่มิกไม่อยู่อ่ะพ่อก็ยังมารับเลย แต่อีกเรื่องนึงที่คุณแม่สอนตลอดเลยคือเรื่องมารยาทจริงปะ
ใช่ใช่เพราะว่าหนูเหมือนแบบ ออกเมืองนอกอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบอารมณ์ยังติดห้าวห้าวอะไรเงี้ยค่ะก็จะดูเหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยมีมารยาทเลยสักอย่างแม่ก็จะเหมือนเข้าใจว่าคนไทยเป็นยังไงแม่ก็จะคอย
อ๋อเราอาจจะอยู่เมืองนอก อืม อ๋อ
อืม
สอนว่า เราต้องมีมารยาทเราต้องเหมือนเดินผ่านผู้ใหญ่ก็ต้องก้มหัวอะไรเงี้ย
เจอใครก็ต้องไหว้ให้หมดเลยคุณแม่สอนตลอด
ใช่ เออ ตากล้องช่างไฟ
ถูกต้องเพราะว่าทุกวันนี้พี่สองคนก็ยังไหว้ตั้งแต่ผู้กำกับยันคนขับรถตู้อะ
พี่ทุกคน
ใช่ไหว้ทุกค่น
ใช
ไหว้ทุกคน
ดีแล้วดีแล้ว
นี่คุณแม่สอนดีมากนะครับเรื่องนี้ครับผม
จริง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 ถามแม่ดีกว่าแม่เลี้ยงไงลูกเป็นอย่างนี้คุณแม่คะคุณแม่ดุจริงไหมคะ
แม่ไม่ดุนะ แม่บ่นเก่งแค่นั้นเอง
อืม
ตกลงกันแล้วไง
แล้วตกลงกันแล้วไง
มีมีตกลงด้วยอ่ะอ๋อคือปกติถ้าบ่นนี่ไม่เรียกว่าดุใช่ไหมคะแม่
ภาพออก อืมก็คือ คอยสอนนู่นสอนนี่แล้วก็มันก็เขาก็เรียกว่าอย่างนั้นน่ะคือบ่น
อ่า
บ่นแล้วก็ดุมันก็คืออย่างเดียวกัน
ที่
ไปด้วยกัน
แหละเพราะว่าแบบพอบ่นไป
สะกดยังคนละแบบเลยอะ
พอ
สะกดกันคนละแบบ
เพราะว่า พอบ่นไปเนี่ยก็เกิดอารมณ์ดุ
เออของขึ้น
ของขึ้นชอบแม่ชอบเป็นแม่ชอบเป็นแบบว่าบ่นบ่นไปเหมือนคิดอะไรได้ออกคิดอะไรออกใช่ก็จะพูดออกมาเยอะๆแล้วก็ของขึ้นไปเรื่อยๆๆในที่สุดก็คือด่ามันเป็นชุดอะ
อ่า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 เข้าใจ คิดออกก็จะพูดออกมา จริงๆมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะที่คุณแม่จะต้องคอยแบบคอยบ่นคอยสอนเราตลอดเวลาว่า
ก็รักเขาอะเนาะเขาก็ห่วง
เนาะแม่เนาะ
อ่ะ
อันนี้แม่บอกห่วงห่วง
อ้าว
ห่วงไม่ห่วงไง
อ่า
อ๋อ
ไม่ห่วงก็
อ๋อ
ไม่ห่วง
อย่างเขาบอกว่าให้ไปเที่ยวไหมบอกให้ไปนี่ไงถ้าลูกถ้าคุณแม่ห่วงจะไม่ให้ไป
อ๋อ
อืม
อันนี้แม่ไม่ห่วงไงไปให้โอกาสเพราะว่าเขา
อนุญาตให้ไปได้
เปิดหูเปิดตา
ต้องปล่อยโอกาสให้เขาไปเปิด
แต่ขอให้แค่
เปิดมั่ง
keep in touch คือคอยโทรรายงานเรื่อยๆว่าอยู่ไหนแค่ให้เรารู้ว่าเขายังปลอดภัยดีทุกอย่าง
มี limit
ใช่
คือนานๆเช็ค
พอ
ละไม่ไม่ไม่
ที นานๆเช็ค จะสิ
<laughs> นานๆทีนี้นี่คือแบบไลน์มาอยู่ตลอดแล้วก็พอไม่ตอบยิ้มแกล้งไม่
นานๆทั้งที
อยู่ไหนกับใครยังไงเมื่อไหร่กลับ
ตอบเองแหละ ใช่
ยิงยิงรัวเลย
มาเป็นชุดแบบว่า แบบพร้อมกันหมดอะไรเงี้ย
ถ้ามีเสียงประกอบก็รัวตุ๊ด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 อย่างนั้นนะเขา
แล้วถ้ายังไม่ตอบนี่คือแบบมีประชดด้วยนะ
มีประชด
แหมทีนี้อยู่กับเพื่อนไม่ยอมตอบนะอะไรเงี้ย
โอ้
นี่
โทรศัพท์ไม่ได้อยู่ในมือหรอกเหรอธรรมดาเห็นอยู่โทรศัพท์
ย
อ่า
ใน
ใช่ชอบ
ครับ
มือตลอด
ตลอด
แล้วเป็นคนที่พิมพ์ไลน์แบบว่าดูแบบ ประชดประชันมากอะ
ไม่จริงเล
จะ
<laughs> ยังไง
ย
อะไรเงี้ยแบบ
ยังไงยังไง
แบบ
ไม่จริง
เมื่อไหร่จะตอบจ๊ะอะไรเงี้ย
นี่อ๋อ
อ๋อ
แบบ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเออคุณแม่ห่วงเฉยๆแล้วปล่อยให้น้องไปเจอเพื่อนๆอย่างนี้คุณแม่ต้องรู้จักเพื่อนของน้องทุกคนก่อนหรือเปล่าครับ
อือหือ อ๋อแน่นอนค่ะ
เออจริง
อย่างเช่นบอกว่าจะไปเจอมิกทั้งที่ไม่เคยพูดชื่อมิกมาก่อนสมมุติ
อ๋อขอดูรูป
ไม่ได้ต้องถาม
ขอดูรูป
ขอดูรูป
นี่ก็จะให้เขาดูรูป
แล้วแม่ก็จะใช้ใช้พลังพลังจิตของแม่ที่มีอยู่ก็
แม่ดูโงเห้ง ใช้พลังนี่ไงนี่ไง
<laughs> ใช้
มอง
ครับผม
พลังจิต
หน้าตาโอเคคบคบห่างๆแล้วกันอย่าคบสนิท
จริงๆอยากถามเรื่องพอเป็นสาวเนอะ
ทำไมจ๊ะ
อยากถามเรื่องหนุ่มๆบ้างอยากจะถามเรื่องหนุ่มๆถามเอาพ่อมาคุยด้วยดีกว่า
งั้นขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณพ่อเลยครับผมโอ้โห
ส วัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพ่อหล่อเลยครับเชิญครับผม
หล่อยิ่งกว่า
พ่อนั่งข้างๆน้องไหมคะ
นี่
เราไม่เถอะ
เมื่อกี้เมื่อกี้คุณแม่เล่าไม่หมดเล่าครึ่งเดียวเวลา
นี่ครับ
เดี๋ยวบังพี่เบนซ์เขา
เขาสกรีนเขาจะขอดูรูป
ครับ
ค่ะ
และชีก็จะไปแท็กไอจีกับลูก
อ๋อ
เพื่อนลูก
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ไปคุยชีวิตเขา
อ๋อ
สงสัยคนนี้เป็นแฟนสมัยก่อนเพราะอยู่ด้วยกันเห็นถ่ายรูปคู่กัน
อืม
แม่ ชี
ไม่รู้ตัวเหรอ
เออ
โอ้
คุณแม่เคยทำงานแบบพวก
ยตายละ
เอฟ บี ไอ ซี ไอ เอ อะไรมาก่อนด้วยครับผม
ไม่อยากจะบอกนี่รุ่นแรก
รุ่นแรกๆ
การเลี้ยงลูกแบบปกป้องมากเกินไปนะคะ จะทำให้เด็กเนี่ยขาด ทักษะในเรื่องของการจัดการช่วยเหลือตัวเอง จัดการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะ ถ้าเป็นลูกที่อยู่ในวัยรุ่นตอนปลายหรือผู้ใหญ่แล้วเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ควรที่จะถอยตัวกระเถิบออกมานะคะ เป็นเพื่อนของเขาแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงแล้วก็คอยไกด์คอยช่วยเหลือทำให้เขาเนี่ยสามารถทำได้ดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เขาก็จะสามารถปรับตัวเป็นผู้ใหญ่ที่มีศักยภาพได้อย่างดีเลยค่ะคุณแม่
แต่จริงๆที่เรียกเข้ามาเนี่ยจะถามว่าเวลามีชายหนุ่มเข้ามา คุณแม่เนี่ยสกรีนใน ไอ จี แล้วคุณพ่อต้องทำอะไรไหมคะ
หน้าที่คุณแม่
อ๋อ
เพราะผมจะพ่อวันๆสงบศึกสองคนนี้ก็ยุ่งแล้ว คือคุณแม่เป็นคนใจร้อน
ค่ะ
ครึ่งหนึ่งแล้วก็มีความขี้น้อยใจอยู่บ้าง
อืม
อืมคุณลูกก็เขาเรียกว่าไงอะทื่อมาลื้อ
อ่า
เออไม่ไม่รู้เลยว่าแม่เขากำลังโมโหหรือเปล่าอย่างว่าทำไมแม่ไปทางนี้ล่ะอย่างเงี้ยเออก็อยู่ดีเอาน้ำมันไปสอดไปสาด
เทคนิคเทคนิค
อ่า
เข้าไปแต่บางทีเขาก็เหมือนกับว่าเขาไม่ผิด
ค่ะ
ไม่ผิดก็ไม่ต้องขอโทษ
ค่ะ
ฝั่งคุณแม่ก็บอกดูสิมันอย่างนี้แล้วมันยังไม่มาขอโทษอีก
อ๋อ
อ่าก็
ใครชนะคะพ่อ
ถูกต้องผมชนะ
ไม่
ไง
ช่วยอธิบายเป็นยังไงชนะยังไง
ก็เลย คุณแม่เข้าห้องหนึ่งคุณลูกเข้าห้องหนึ่ง
ค่ะ
ผมดูทีวีไม่มีใครยุ่งกับผมมีความสุขมาก
นึกแล้ว
แต่มันไม่จบ
อ่าค่ะ
ก็เลยต้องมาบอกเขาพ่อยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยเคยเห็นเถียงไหม
เออ
อืม เพราะมันจะได้จบ
ทำไงคะ เงียบดีกว่า
จบไปเรื่อยๆฮะอีกยี่สิบปีคุณเจออย่างนี้ตลอดนะครับ
เงียบ เงียบเข้าไว้นิกนี่ครับเงียบอย่างเดียวนะครับ
ครับครับผมมีฟุตบอลอะไรมาพยายามให้ทะเลาะกันแล้วไม่มีใครถูกต้องครับ
ไปคนละห้อง
หาเรื่องใส่ไป
บ้านนี้ก็เลี้ยงลูกน่ารักจังเลย
ไม่แต่ว่าดุไม่ดุ
ดีมาก
ถ้าจะถามว่าเลี้ยงยังไงมันไม่มีวิธีเลี้ยงเป็นเป็นกฎเป็นเกณฑ์เพียงแต่ว่ามีอันเดียวที่ตั้งใจเอาไว้คือ
ค่ะ
ลูกจะต้องปรึกษากับเราได้
ค่ะ
ถ้าปรึกษากับแม่ไม่ได้
ต้องมาหาพ่อ
ต้องปรึกษาพ่อ ถ้าไม่อยากคุยกับพ่อต้องคุยพ่อไม่งั้นไปคุยกับใครไปคุยกับเพื่อน
ถูกต้อง
นี่แค่นั้นเองก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปแม่ดุพ่อใจดี
ค่ะ
จริงๆบางเรื่องปล่อยให้แม่เขาจัดการบางเรื่องลูกจะได้มาถามเราได้
ยี่คุณแม่โดนลุมแม่อยากบอกอะไรไหมคะแม่อยากพูดอะไรไหมคะ
ก็จริงๆทำทั้งหมดนั้นก็เพราะเป็นห่วงแล้วก็รักเขานั่นแหละ
อย่าลองอย่าลองอย่าลอง
โอ้โห
อย่าลองอย่าลอง แม่ฉันจะถีบมาก
ก็รักเขาไม่รักก็ไม่ห่วงหรอกใช่ไหมฮะเออก็แกล้งว่าไปงั้นอย่าอย่าได้คำบอกรัก
อืม
ยังจะพยายามไม่เถียงแม่บ่อยๆนะ รักแม่น
ดีจ้ะ
นี่
ะ
อุ้ยน่ารัก
อันนี้คืออะไรอันอะไร
เฮ้ยต่างคนต่างอิฟอ่ะอืม
ช่วงหน้าเราจะอยากจะให้คุณแม่ทำเมนูที่แบบน้องแยมชอบมากๆเรียกว่าแบบเลี้ยงมาจนโตในเมนูนี้แหละนะคะเด็ดเลยจะมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่าเป็นเมนูอะไรเรามีผลิตภัณฑ์จาก
อืม ใช่
Nutroplex ค่ะอาหารเสริมสำหรับเด็กนะคะมอบให้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบ
ะ
ครับ
คุณค่ะไปพักสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
สนับสนุนโดย Enfagrow A plus สามร้อยหกสิบ My Plus สนับสนุนโดย แบรนด์จูเนียร์
นี่คือเมนูโปรดของน้องแยมเลยเหรอครับคุณแม่ครับ
สูตรเนี้ยเป็นสูตรพิเศษซึ่งแม่ก็เลี้ยงทั้งพ่อและลูกมาจนโตมาเนี่ยทั้งคู่
ครับ ครับเพราะเมื่อกี้พ่อแอบกระซิบจริงๆเมนูเนี้ยพ่อต่างหากที่โตมาด้วยเมนูนี้อืม
นี่มีประโยชน์นะไข่ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็กินไข่ได้นะจริงๆ
พ่อที เออช่วยวางให้แม่
ครับ
แล้ว
บางทีแยมเขาเลือกที่จะไม่กินอะไรหรูๆข้างนอกเพราะอยากจะกลับมาให้แม่ผัดไข่ให้กินนะ
ค่ะ โอ้น่ารักม
อ๋
อื
าก
ม
อ
ไอ้ผมก็ไม่ได้แต่โอ้ยอดอีกแล้ว
โถ่
ง่ายๆค่ะ
กำลังจะกินสเต็กอย่าง
นึกว่าจะดีใจ
ก็จะกินสเต็กครับผม
ดีเลย อีลูกจะกินไข่ผัดกูจบ
ไข่เจียว
ครับผม กลับกลับ
สวยไหมคะแล้วจากนั้นก็มันก็จะไม่สวยแล้วเพราะเราจะคนมันละเขาเรียกว่าไข่ผัดเมนูนี้ก็คือเหตุผลคือมันเร็วและง่ายแล้วก็หวังว่าเขาจะทำเอง
อ๋อต้องคน
ครับผม
เป็นวันที่แม่ขี้เกียจเขาจะได้ช่วยตัวเองได้บ้าง
แต่มันก็มีประโยชน์นะแม่เป็นไข่เนี่ย
ใช่แค่นี้แหละแล้วก็ข้าวสวยอันหนึ่งแล้วก็โปะไปแล้วก็เชิญ
ตอนนี้ครับเป็นสิทธิ์ของคุณแม่ล้วนๆครับผมเคยทะเลาะกันแล้วแบบว่ารุนแรงแบบเสียใจกันเป็นวันๆมีไหมฮะหรือแบบเสียใจมากๆก็ได้
คือไอ้หน้านิ่งๆแล้วบางครั้งก็เหมือนกับแบบพูดแล้วไม่ทำหน้าเฉยๆเหมือนกับเราก็รู้สึกว่า น้อยใจว่านี่ฉันไม่มีความหมายงั้นงั้นฉันไม่อยู่ละฉันจะกลับประเทศออสเตรเลียละ
ออสเตรเลีย
อ๋อ คือถ้าเมื่อไหร่ที่แม่แบบที่สุดแล้วแม่จะบอกว่าจะกลับไปต่างประเทศแล้วนะ
อืมเพราะว่ายังมีญาติอยู่ทางนู้นก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเป็นทางเลือกอันหนึ่งที่เอาไว้ขู่เขา
โอ้แล้วเวลาแม่พูดอย่างนี้ทำไง
อืม
ตอนแรกก็ตกใจ ตกใจเอ้ยไม่
หลังๆรู้
ไม่เอาง้อแม่ใหญ่เลยสักพักหลายรอบแล้ว
เดี๋ยวต้องพยายามเปลี่ยนมุก
พ่อหลงดีใจมาหลายทีแล้ว
แล้วมุมมองของคุณพ่อบ้างนะครับ ในเมื่อที่คุณพ่อเป็นคนกลางคอยที่อยู่ระหว่างสองคนนี้เสมอ
ก็พยายามความที่ไม่ได้ลงไปอยู่ในวังวนเดียวกับเขา
ครับ
ก็เลยมองเห็นชัดว่า ก็เตือนเขาทั้งคู่คือคุณลูกก็รู้แหละพ่อแม่เป็นห่วงไม่มีใครไม่รู้ คราวนี้วัยรุ่นก็เป็นวัยฮอร์โมนนะฮะบางทีก็ดื้อบางทีก็จะคิดอะไรของตัวเอง โชคดีที่แยเป็นคนรักดี
ครับ
ดื้อไหมฟังไหมนั่นเรื่องหนึ่งแต่เป็นคนรักดีนี่เราโชคดีตรงนี้อันที่สองเป็นคนที่คิดเป็น
ค่ะ
เพราะถ้าคิดเป็น ทุกอย่างมันมันมันมีเข็มเข็มทิศนำทาง ส่วนคุณแม่บางทีก็ต้องเตือนเขาว่า ถ้าบ่นทุกวันบ่นทุกเรื่อง มันจะกลายเป็นไม่มีใครฟัง
อืม
เพราะมันจะกลายเป็นได้ยินทุกวัน
ค่ะ
ก็บอกให้เขาซาลงมานิดนึงเลือกเรื่องที่จะบ่น
อืม
คือคุณแม่ก็ต้องปรับนิสัย เลือกเรื่องสำคัญที่จะบ่นลูกจะได้ฟัง
ก็เหมือนดีอ่ะ
ส่วนลูกก็ต้องปรับนิสัยเมื่อบ่นแล้วก็อย่า ซื่อบื้อไปทำซ้ำ แค่นั้นเองแต่เรื่องพูดจริงๆแล้วเรื่องใหญ่ๆก็ก็ไม่มีอะไรเยอะแต่ความน้อยใจบางทีเขาก็มีก็ยกตัวอย่างบางทีอยู่ที่กองถ่ายอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าลูกมีเพื่อนดาราที่วัยรุ่นเดียวกันลูกมันก็ไปจ้อแจ๊กับเพื่อน
ค่ะ
คุณแม่ก็นั่งน้อยใจดูซิมันเล่าเรื่องทุกเรื่องให้เพื่อนมันฟังไม่มาเล่าให้ฉันฟังแล้วเกิดอะไรขึ้น ผมก็เลยบอกว่าเป็นผมผมก็ไม่เล่าให้คุณฟัง แต่คราวนี้ความความเขาเรียกอะไรความ intense ของมันหรือความเข้มข้นของมันเนี่ยเผอิญลูกมาได้เข้าวงการ
ค่ะ
มันก็เลยต้องต้องเข้มข้นนิดนึงเพราะมันเป็นสายตา Public ที่เขามองอยู่ใช่
ใช่
ครับ
ไหมถ้าถ้าไม่ได้เข้าวงการมันคงอาจจะไม่ได้เข้มข้นขนาดนี้แค่นั้น่เองส่วนคุณลูกก็ก็ดีขึ้นเยอะก็พยายามเตือนเขาบางทีต้องไปวางสคริปต์ให้คุณแม่อยู่ห้องนึงคุณลูกอยู่อีกห้องนึงก็ไปวาง
ใช พูดอย่างนี้
ก็ไม่กล้าเข้ามาขอโทษเพราะกลัวแม่จะไม่ยอมยกโทษให้
ครับ
อืม
บางทีก็มีก็ต้องไปบอกให้หนึ่งสองทำอย่างนี้สามทำอย่างนี้แล้วเขาก็ถามว่าแล้วรู้ได้ไงว่า จะ work ก็บอกก็พ่อ work มายี่สิบปีแล้วอะ
แล้วเคยขอโทษแม่ในสิ่งที่สมัยก่อนตอนก่อนที่คุณพ่อสอนเราจะมาใช้ทริคนี้ไหม
จริงๆแล้วทุกครั้งที่ยังทำผิดยังก็ขอโทษแหละเนาะก็ต้องขอโทษแม่อยู่อยู่ดีอ่ะ
อืม
อืม
แบบเหมือนแบบ เอ่อสมัยก่อนที่เออยังอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้ขอโทษแบบ ในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่แม่อาจจะเล็กน้อยแต่ว่าแม่โกรธอะไรเงี้ยเออก็ต้องขอโทษนะ
แม่ไม่ไปแล้วออสเตรเลียอยู่กับลูกจน
โอ้ย
ถ้าเกิดน้องเรียนจบแล้วคุณแม่คุณแม่คิดว่าจะไปรับส่งน้องอย่างนี้ตลอดไหมคะหรือว่าจะให้น้องขับรถเองดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้
คงครึ่งๆนะเพราะว่าเราก็คิดว่าเขาโตแล้วก็ต้องให้เขารับผิดชอบในในสถานที่หรืออะไรที่มันเรารู้ว่าเขาโอเคกับตรงนั้นอย่างเช่นว่าเส้นทางประจำแล้วไม่ไกล
ค่ะ
แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของงานที่ไปถ่ายเรารู้ว่าอยู่ดึกอยู่อะไรเงี้ยก็ต้องไปกับเขามันมันครึ่งครึ่ง
ต่างจังหวัดก็ไม่ไหวละ อืม ค่ะ
คงไม่ถึงกับมาปล่อยเลย
แต่เท่าที่ฟังเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ไม่ห่วงน้องจริงๆเพราะว่าสิบแปดนะ คุณผู้ชมที่นั่งคุยนี่เด็ก สิบแปด นะคะ
นึกว่ายี่สิบแปด
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องจุกจิกกับคุณแม่เป็นเรื่องธรรมชาติมากที่ต้องเกิดขึ้นกับทุกบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าใครได้ฟังเรื่องของบ้านนี้ไปเหมือนบ้านไหนลองไปปรับเหมือนคุณพ่อดูนะคะ
วัยรุ่นจะคิดว่าตัวเองโตกว่าที่ตัวเองเป็น
No
ส่วนคุณแม่ก็คิดว่าลูกมันยังสี่ขวบอยู่
เด็กอยู่
ยังเป็นเด็กลูกเล็กๆของเราอยู่
<laughs> ให้คุณพ่อกับคุณแม่พูดถึงความภูมิใจของลูกสาวคนนี้นิดนึงละกัน
ยังไม่ได้เริ่มพูดเลยลูก ในสายตาเราเขาก็เหมือนกับเป็นเด็กเล็กๆตลอด อยู่ดีวันนึงก็เดินเข้ามาทำอะไรในสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนก็รู้สึกตกใจตื่นเต้น ว่าเออเขาทำได้เหรอ ไม่น่าเชื่อแล้วแล้วสิ่งที่ชอบที่สุดคือเขารับผิดชอบ
อืม ค่ะ
อืม
เอ่อรู้จักท่องบทรู้จักอะไรเงี้ยแม่ชอบตรงนี้ว่าบางทีแม่เคยสอนทั้งหมดก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ไม่สอนอีกก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติ
ค่ะ
ถึงเวลาเขาบอกแม่พรุ่งนี้บทอะไรขอทบทวนอ่าก็ไปทบทวนภูมิใจเขาตรงนี้ว่าเขาโตกว่าที่เราคิด
อืม
แม่นี่แหละจะบ่น
อืม
เริ่มแม่บ่นเพราะแม่กลัวเขาเหนื่อย
นั่นคือความภูมิใจของคุณแม่ทีนี้คุณพ่อบ้างครับผม
คุณพ่อ
ภูมิใจหลายเรื่อง
ครับ
ภูมิใจวันที่เขาเกิด
ครับ
ค่ะ
ซึ้ง
อืม
คลอดออกมา
มีทิชชู่
ภูมิใจวันทุกวันพ่อ
อืม
เขาจะไปค้นคว้าหารูปสมัยเด็กๆแล้วมาติดเป็นคาร์ด อะไรเขา ภูมิใจวันที่เขาสอบเอ็นธรรมศาสตร์เข้า
ค่ะ
อืมอันนี้ภูมิใจมาก
ภูมิใจที่สุดคือเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้
เมื่อคืนไม่มีอะไร
เห็นมันนั่งดูหนังสือสอบเอง
อ๋อ
โอ้ภูมิใจมากเลย
ครั้งแรก
<laughs> เอามันเป็นความภูมิใจนะที่เห็นลูกมีความรับผิดชอบด้วยตัวเอง
ต้องปรับตัวเยอะนะฮะการการ
มหาลัย
อืม
เรียนแบบฝรั่งกับเรียนที่นี่ปรับตัวเยอะมากเพราะมันโอ้โหมันหนาแน่นจริง
ค่ะ
อือฮึ
อืม
ๆแต่เขาทำได้
ก็
อืม
ยังยังไม่ได้สอบ
ก็เลยพอก็เหมือนกับว่าตอนสอบ
ยังไม่ได้สอบยังไม่รู้จะผ่านเมื่อวาน
ครับ
ตอน
เลย
ผมครับผม
สอบเราจะไม่รู้เรื่องเราเขาจะสอบไหมเอหมายถึงตอนเป็นเด็กเล็กแต่เนี่ยถึงพ่อเขาพูดว่าเมื่อวานนี้อ่านหนังสือสอบเนี่ยไม่เคยเห็นไง
ไปอย่างมา
<laughs> เพราะนี่เป็นปีหนึ่งปีแรก
เพราะเป็น
ครับ
มหาลัยมันมันแบบ
ทำครั้งแรก
real world แล้วไงมันมัน
อืม
อืม
ยาก
ก่อนที่เราจะปิดรายการวันนี้อยากให้น้องแยมพูดอะไรสักอย่างไม่ว่าจะขอบคุณหรือแสดงความรักอะไรกับคุณพ่อคุณแม่ได้เต็มที่เลยครับตอนนี้
คุณพ่อคุณแม่
ก็อยากจะขอบคุณ daddy กับ mommy ที่ เลี้ยงดูแยมมาอย่างดี ที่คอยเป็น เพื่อนเป็นเหมือนเพื่อนแยม แยมมีปัญหาอะไรก็คุยได้อืม
ใช่
แล้วก็ แบบคอยอยู่กับแยมมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆนะ รักมาก
อื มรักรักรัก
รัก daddy
นี่จริงๆเป็นครอบครัวนะครับที่น่ารักมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับคือเขาเลี้ยงกันอย่างมีอย่างด้วยความเข้าใจ
ใช่
แม่ลูกคือเป็นเพื่อนกันและมีคุณพ่อที่เข้าใจทุกฝ่าย
อืม
ทำให้ครอบครัวนี้อบอุ่นมากๆและวันนี้นะครับเรามี gift set จากแบรนด์จูเนียร์มอบให้ด้วยครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับคุณครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะคะ โอวัลตินค่ะ ฟูจิโกะค่ะ แล้วก็แบรนด์จูเนียร์ด้วยนะคะ ขอบคุณเสื้อผ้าจาก Royal Ivy Greta ค่ะ แล้วก็ Serial Object ด้วยนะคะ
ครับผมส่วนวันนี้นะครับเราทั้งหมดก็ต้องขอขอบคุณนะครับ แขกรับเชิญของเรานั่นเองน้องแยมแล้วก็คุณพ่อคุณแม่อย่างมากครับขอบคุณคร
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบพระ
ับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณค่ะสนุกมากเลย
วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันพุธเวลาบ่ายสามครึ่งเช่นเคยกับรายการแก๊งรักเด็กวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ฝั่งคุณแม่ก็บอกว่าดูสิเนี่ยมันยังไม่สิบแปดเลยมันจะไปกินข้าวกับเพื่อนอีกแล้ว
อืม
ก็เลยต้องเตือนคุณแม่เธอน่ะหนีปีนรั้วเที่ยวในสิบห้านะ
นี่ไงนี่ไง
บางทีลืมบางทีลืม
พอเราโตไปแล้วเราก็ลืมใช่
ลืม